นอกจากนี้ยังมีโครงการเกี่ยวกับการจัดสรรน้ำในรูปแบบต่างๆเพื่ออำนวยประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกคือ โครงการระบายน้ำออกจากพื้นที่ลุ่ม โครงการป้องกันและบรรเทาน้ำท่วม หรือแม้แต่โครงการบรรเทาน้ำเน่าเสีย อย่างไรก็ตาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทอดพระเนตรไปจนถึงว่าการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงนั้น ต้องมุ่งที่วิธีการของราษฎรเอง แทนที่จะคอยฟ้าคอยฝน รอความช่วยเหลือจากภายนอก แต่จะต้องให้เกษตรกรอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ โดยรัฐคอยช่วยเหลือสนับสนุนเท่านั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงประมวลประสบการณ์ทั้งหมด และทรงเสนอแนวความคิดที่เรียกกันว่าทฤษฎีใหม่ มุ่งเน้นให้เกษตรกรที่เป็นเจ้าของที่ดินจำนวนน้อยได้เลี้ยงตัวเองได้ นั่นคือ แบ่งพื้นที่ประมาณ1 ใน 3ขุดเป็นแหล่งน้ำของตัวเอง และใช้น้ำจากบ่อนี้ปลูกข้าวพืชไร่ในที่ดินของตน หรือเป็นแหล่งอาหารไปในตัว ทฤษฎีใหม่ยังสนับสนุนแหล่งน้ำเกษตรกรนี้ด้วยอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก ซึ่งจัดสร้างโดยกรมชลประทาน น้ำในบ่อของชาวบ้านก็จะได้รับการเติมให้เพียงพออยู่เสมอเมื่อต้องเสียไปกับการเพาะปลูกและระเหย ด้วยวิธีนี้หากน้ำในบ่อของเกษตรกรยังเต็มอยู่ ก็จะปิดไม่รับน้ำ น้ำในอ่างเก็บน้ำก็ไม่ต้องถูกระบายออกมาอย่างเสียเปล่าอย่างที่เคยเป็นมาในอดีต เพราะแต่เดิมนั้นอ่างเก็บน้ำจะปล่อยน้ำออกมาเรื่อยๆหากราษฎรบางส่วนไม่ทำนา น้ำเหล่านั้นก็จะถูกทิ้งลงแม่น้ำลงทะเลไปไม่ได้ใช้ประโยชน์ แต่โครงการที่สมบูรณ์แบบของทฤษฎีใหม่ จะต้องมีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เป็นแหล่งน้ำสำหรับสนับสนุนอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กอีกชั้นหนึ่ง หลังจากระบายน้ำให้แก่เกษตรกรไปแล้ว จากการที่มูลนิธิชัยพัฒนาได้ทดลองที่จังหวัดสระบุรีปรากฏว่า ทฤษฎีนี้สามารถแก้ปัญหาการขาดแคลนแหล่งน้ำและการเก็บกักน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากอ่างเก็บน้ำห้วยหินขาวซึ่งจะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก และโครงการป่าสักซึ่งจะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เสร็จ ภาพต่อของทฤษฎีใหม่ที่มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการอยู่ก็จะสมบูรณ์ ซึ่งประมาณกันว่า น้ำ 2,000 ล้านลูกบาศก์เมตรจากแม่น้ำป่าสัก จะตอบสนองความต้องการได้ทุกส่วน ตั้งแต่พื้นที่การเกษตรในจังหวัดสระบุรี และจังหวัดลพบุรี น้ำดิบให้แก่คนกรุงเทพ ทั้งยังป้องกันน้ำท่วมได้ส่วนหนึ่ง ด้วยทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี้ ชาวบ้านหรือเกษตรกรจะมีปัจจัยสี่พร้อมเพื่อการดำรงชีวิต เชื่อกันต่อไปว่า ถ้าทฤษฎีใหม่ขยายต่อเนื่องไปสู่ภูมิภาค ชาวไทย 80% ที่มีชีวิตอยู่กับโชคชะตาแบบเดิมๆจะสามารถกำหนดความเป็นอยู่ตัวเองได้ตามอัตภาพ และพัฒนาสภาพชีวิตให้ดีขึ้นเป็นลำดับ ปัญหาสังคมอื่นๆเช่น การอพยพเข้าเมืองใหญ่ โสเภณี อาชญากรรม ความไม่รู้หนังสือจะบรรเทาเบาบางลงไป เมื่อคนกลุ่มใหญ่มีคุณภาพชีวิตที่ดีและสมบูรณ์แล้ว ประเทศชาติโดยส่วนรวมก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุข คงไม่มีสิ่งใดบันดาลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทำนุบำรุงแผ่นดินได้ถึงเพียงนี้ หากไม่ใช่เพราะความรักความห่วงใย ความเอาพระทัยใส่ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อประเทศชาติและพระสกนิกรของพระองค์เอง เราจึงยังคงเห็นพระประมุขของประเทศเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจตามภูมิภาคต่างๆบนผืนแผ่นดินไทยอย่างมุ่งมั่น โดยไม่มีกำหนดว่าจะสิ้นสุดเมื่อใด ตราบเท่าที่เมืองไทยยังคงต้องพัฒนาต่อไป และจนกว่าจะเป็นไทย จากความทุกข์ยากได้อย่างสิ้นเชิง